สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุคู่จุคนครับ อยู่กับเด็ดchเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ ครับ เจ๊าๆ วันนี้นะครับ ผมจวนป้อแม่ปี้น้องมาพ่นฮอร์โมนพริกในสวนพริกของผมนะครับ อีกสวนหนึ่งนะครับ สวนตี้ปลูกใหม่นั้นก็บำรุงอยู่นะครับ อยู่ในตุ่งนานะครับ ตั๋วนี้เป๋นสวนหนึ่งนะครับ เก็บไปหนึ่งรอบแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เก็บไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ นี่ครับ จะมาพ่นฮอร์โมนนะครับ มีทั้งหื้อลูกดก หน่วยใหญ่ มีเก็บได้ตลอดนะครับ มีดอกขาวเต็มสวนจี้นะครับ ฮอร์โมนตี้ผมพ่นวันนี้นะครับ ป้อแม่ปี้น้อง หากระดาษจดไว้เลยครับ หากระดาษจดไว้เลยนะครับ แล้วแต่ป้อแม่ปี้น้องจะใจ๊บ่ใจ๊ ว่ากั๋นแหมกำนึ่งนะครับ ว่ากั๋นแหมทีนึ่งนะครับ ถ้าเป๋นหน่วยจี้นะครับ หน่วยจี้นะครับ ผมจะพ่นแคลเซียมโบรอนครับ มีหลายยี่ห้อหลายนั่นนะครับ ป้อแม่ปี้น้องก็หามาซื้อได้ หนึ่ง แคลเซียมโบรอน สอง อะมิโนเข้มข้นนะครับ อะมิโนเข้มข้นนี่ก็จ้วยปรับสภาพพริกนะครับ เวลาเปิ้นฮ้อน เปิ้นหนาว เปิ้นจะเครียดนะครับ ก็เหมือนคนนะครับ เปิ้นจะบ่ดูดสารอาหารตางปื้นดินขึ้นมานะครับ เปิ้นบางคนว่าหนาวพริกบ่ใหญ่นะครับ ก็ต้องใจ๊อะมิโนเข้มข้นนะครับ พ่นลงไปด้วยนะครับ สาม สารจับใบครับ ใจ๊ยี่ห้อดีๆ เลยครับ หื้อเปิ้นกระจายได้ทั่วเลยนะครับ บางคนว่าใจ๊น้ำยาล้างจานก็ได้ มันก็ติดเหมือนกั๋น ติดเหมือนกั๋นครับ พ่อแม่พี่น้องครับ แต่เปิ้นติดกระจุกครับ เปิ้นบ่กระจายนะครับ จะทำหื้อใบพริกนี่ม่านได้นะครับ ใจ๊อย่างดีเลยครับ นี่ผมจบไปนะครับ หนึ่ง โบรอน แคลเซียมโบรอนนะครับ ถ้าพริกหน่วยมาจี้นะครับ ถ้าไปจีจิลิตนะครับ พ่นได้เลยครับ สอง อะมิโนเข้มข้น สาม สารจับใบใจ๊อย่างดีครับ ไปพ่นด้วยผมเลยนะครับ เอาปิดนะครับ ปิดจมูกก่อนนะครับ นี่ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ป้อแม่ปี้น้องก็หาซื้อใจ๊ดูนะครับ ใจ๊ดูนะครับ แคลเซียมโบรอนพ่นได้ครับ ทำให้พริกหน่วยดก หน่วยใหญ่ ควันบ่หลุดง่าย สามารถต่อลูกน้อยๆ ไปได้ มีลูกน้อยๆ มีดอกนะครับ เพราะสวนของผมครับ พริกจะดอกขาวสังล่างนี่เลยครับ นะครับ ถ้ามาดูใกล้จะขาวเต็มสวนเลยนะครับ ถ้าพริกดอกจี้ก็ทำให้เราเก็บต่อเนื่องได้เป็นหกเจ็ดรอบปุ้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เราก็จะได้มีผลผลิตเยอะๆ นะครับ เอาครับ คลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณครับ